สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ลินจะมาแชร์วิธีตั้งค่า Screen Recording นะคะ สาวกของ iOS นะคะ หรือว่าสาวก Apple นะคะ มาทางนี้ค่ะ ลินอยากจะบอกว่า ลินเพิ่งรู้จริงๆค่ะ ลินใช้มานาน ลินไม่เคยแบบว่า ลินไม่เคยแบบใส่ใจหรือว่ารู้ เขาเรียกว่าอะไรนะ มีฟังก์ชันอะไรเยอะแยะ คือใช้ไม่หมดนะคะ อันนี้ฟังก์ชันนี้ก็เพิ่งรู้จริงๆนะคะ เพราะว่าจำเป็นต้องใช้อะไรอย่างนี้นะคะ เพราะว่าต้องใช้ทำวิดีโออะไรอย่างเงี้ย เออ เพิ่งรู้จากสามีประมาณนี้สามีบอก <laughs> นะคะ เดี๋ยวลินพาเซตนะคะ ว่าจะเซตยังไงนะคะ ง่ายๆค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้ลินก็อยู่หน้าจอ iPad ของลินแล้วนะคะ ก็สามารถตั้งค่าได้ที่โทรศัพท์แล้วก็หรือว่า iPad นะคะ เข้ามา Setting ตรงนี้เลยนะคะ คลิก Setting ตรงนี้ค่ะ แล้วก็เลื่อนมาเรื่อยๆ จนเจอ Control Center ตรงนี้นะคะ คลิกตรงปุ่มนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมาเจอ นี่นะคะ ข้างล่างนี้ก็คือที่อยู่ใน Control Center ของเรานะคะ แล้วก็ข้างบนนี้นะคะ เราสามารถ add เข้าไปได้นะคะ เรา add เพิ่มได้ว่าเราจะ add ตัวไหนนะคะ ก็อันนี้คือ Screen Recording นะคะ ลินจะ add ตัวนี้นะคะ คลิกตรงปุ่มนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีเจอ Remove ตรงนี้ คลิก Remove นะคะ มาด้านล่างแล้วนะคะ Screen Recording ตรงนี้นะคะ แล้วก็คลิกตรงปุ่มเครื่องหมายบวกสีเขียวๆตรงนี้นะคะ คลิกเลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวไปเช็คดูนะคะที่หน้า Home นะคะว่ามาแล้วหรือยังนะคะ เดี๋ยวไปหน้า Home ของลินนะคะ ก็นี่ Control Center ของลินก็จะมีนี้นะคะ ฟังก์ชันนี้นะคะ ฟังก์ชันที่เป็นตัว Screen Record ก็จะคือตัวนี้เลยค่ะ นี่นะคะ ตัวนี้นะคะ คลิกปุ่มนี้นะคะ เพื่อที่จะ Record ค่ะ นี่ค่ะ เริ่ม Record แล้วนะคะ ที่ขึ้นปุ่มสีแดงๆนะคะ ตรงนี้ ตรงนี้ข้างบนด้วยนะคะ ที่จะโชว์นะคะ เดี๋ยวลินจะเลื่อนเลื่อนดูนะคะว่าจะ Record หน้านี้นะคะ นี่ค่ะ ถ้าเกิดเราจะหยุดนะคะ คลิกตรงปุ่มสีแดงๆตรงนี้ค่ะ ปึ๊บ นี่ stop นะคะ หยุดตรงนี้นะคะ ปึ๊บ แล้วเพื่อที่เราจะไปเช็คนะคะว่าเรา record มันขึ้นมาหรือเปล่านะคะ ไปที่คลังรูปภาพของเรานะคะ คลิกตรงนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ record ล่าสุด วิดีโอล่าสุดของลินมาแล้วนะคะ ตึ๊บ กดเข้าไปดู นี่ค่ะ นี่ก็ประมาณนี้เลยนะคะ อย่าลืมไปตั้งค่ากันนะคะ สาวก iOS นะคะเผื่อแบบว่าใครจำเป็นต้องทำวิดีโออะไรอย่างนี้นะคะสำหรับดีสำหรับครีเอเตอร์นะคะ คือไปตั้งค่ากันเลยค่ะ ลินก็เพิ่งรู้จริงๆนะคะว่ามีฟังก์ชันนี้ให้ใช้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าลินไม่ค่อยเปิดดูฟังก์ชันเลยนะคะอ่าเหมือนแบบว่าหัวล้านหัวล้านได้หวีใช่ไหมคะ ประมาณนี้เนาะเอออันนี้คือเพิ่งรู้แล้วก็รู้แล้วก็อยากจะแชร์ให้คนคนอื่นได้รู้ด้วยเผื่อแบบว่าใครยังไม่ทราบเหมือนลินอะไรอย่างนี้นะคะ เผื่อจะเป็นประโยชน์สำหรับครีเอเตอร์นะคะ ขอให้ปังๆกันทุกคนค่ะ บ๊ายบายค่ะ